โอ้โห ฟังได้เหมือนเดิมอยู่
ไหนเอาบีบไหม
หมดแล้ว
เอาไหม
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว นี่น้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เราในช่องพลายัทองคำนะครับ
บ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับผม ยินดีต้อนรับพ่อแม่ FC เข้าสู่ครอบครัวพลายทองคำของเรา เหมือนเดิม ครับวันนี้ยายหน่อยกำลังจะทำอะไร
ล้างกล้วยค่ะล้างกล้วย
ล้างกล้วยเรามีกล้วยหวานๆของชอบพี่ทอง ให้พี่ทองได้ชิมรส หวานดูนะครับผม
กล้วยเล็บมือนางค่ะกล้วยเล็บมือนาง
อันนี้ นึกว่ากล้วยเล็บมือยายหน่อย
เอานี่ค่ะ
ยายหน่อยว่ามีเล็บ เล็บ
กล้วยเล็บมือนางนะคะ
ยายหน่อยเล็บกุดครับยายหน่อยเล็บกุด
ค่ะ
นี่เราได้มาจากโรงเรียนอนุบาลช้างโขลงของบ้านดาวนะครับผม ได้มาตั้งหลายวันแล้วยายหน่อยลืมเอามา
พี่ทองก็เลยไม่ได้กินสักที
พี่ทองเลยไม่ได้กินสักทีเพิ่งเอามาเมื่อวาน ฝนตกไฟดับก็เลยยังไม่ได้จัดการให้พี่ทองวันนี้เราจะไป เอาไปให้พี่ทองชิมดูว่า
นี่ค่ะ
หวานจริงหรือเปล่าอร่อยจริงหรือเปล่าครับดู
อันใหญ่ๆสวยๆนะคะ
ไป เอามานี่บ่เอาบ่
มันติงแล้ว
จะมาเอาไหม
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวไปดูว่าพี่ทองจะชอบแค่ไหนนะครับเจอของหวานดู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 สายหัวรอเลยฮึบฮึบฮึบสายหัวรอเลยดูดู ฮึบฮึบฮึบ
ครับก่อน
ครับครับดีๆสวัสดีครับสวยๆสวยๆนี่นี่นี่ถอยครับสวยๆ
ครับไงสวยๆสวยๆสวยๆก่อน อย่างนั้นแหละ
เอาไปไกลพี่ทองพี่ทองจะขโมยไปก่อนเด้ออย่าหน่อยเด้อ ฮึบ โอ้โห คำละวีเลยนะ วับ
ลูกมันเล็กค่ะลูกมันเล็กแบ่งไม่ได้
ดูครับ วุบ คำละวีคำละวีเลยนะครับ
ดูไม่ยอมเก็บกลับจากดินอีก
ทองบอกไม่เก็บแล้ว น้ำมันพี่ทองก็ยังหนักหน่วงอยู่นะครับดู โอ้โห
ดู
อ้าวคือบ่กิน
เป็นไรมันหวานโพดบ่
อ้าวพี่ทองไม่กินแล้วครับดู เป็นไร ลองมาดูสิ โอ้ลีลาลี
ลีลาแล้วลีลาแล้ว
ไม่กินเลยยายหน่อยพอ เก็บไว้เก็บไว้เอาไปให้ โอ้พี่ทองไม่กินกล้วยเล็บมือนาง ทองถอยโอ้โยนทิ้งเลยครับถอยถอยถอย ยายหน่อยอุตส่าห์ล้างมาอย่างดีดู เอายายหน่อยเริ่มเก็บกินแล้วบัดทีนี้ มึงว่าบ่ได้กินอีหลีแล้วเก็บกินแล้วเอา ลีลาอดซะแล้วเขาบอกให้กินแล้วเขาไม่ให้กินแล้วเขาไปเก็บแล้ว ชมไหมถอย ยายหน่อยอุตส่าห์ล้างมาอย่างดีเลยไม่กินให้ยายหน่อยเลยยายหน่อยเสียใจเดี๋ยวจะชิมดูว่ามันเป็นยังไง มันก็หวานดีอยู่
เอาก็บอกหวานกล้วยนี่อร่อยหวาน
ใช้พี่ทองตัวเบาหวานเลยไม่กิน <laughs> เนี่ยพี่ทอง ตัวเบาหวานใช่ไหม เลยไม่ยอมกิน ไป ไป เดิน นี่ถอยมาเดินมา
ดูดู ดู
มา เก็บลง ลงเก็บดูเดี๋ยวสั่งดูนอนเจ็บ ฮึบ โอ้โห สั่งได้มันเดินอยู่
ไหนเอาบีบไหม
หมดแล้ว
เอาไหม
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว เอาลุก
หยุดออกเลยใช่ไหม
หยุดแล้ว
<laughs> โอ้ยวันนี้ลืม
ลืมเลย
ยังไม่ได้ให้กินลูกฟักเลย
ไปไว้ตรงป่าเลยยังไงเจ้า
ไปให้กินอยู่ในป่าเลยใช่ไหม วันนี้จะให้กินลูกใหญ่ๆยาวๆนะคะวันนี้
เอา
กินลูกเล็กมาหลายวันแล้ว
เฮ้ยเหยียบกล้วยเหยียบกล้วย ต้องอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ไม่กินแล้วเล่นอีกไม่กินแล้วเล่นอีก
ถอย
เดี๋ยวไม่มีกินแล้วจะได้อุด ไม่กินอีกหมื่นอีก
กินอีกอ้าว มันเกิดยังเกิดขึ้นแล้ว
วันนี้หมื่นกับหมื่นทุกอย่างเลย
เดี๋ยวก็รู้ว่ามื้อหยาหรือมื้ออ้อยน้ำบ่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไปไว้ให้กินอยู่ในป่านะครับว่าจะลงดูว่าจะกินหรือไม่กินเอา จะเอาไหมย่าเอาย่าทำไมเอา เอาให้หมดสิลูก
เดี๋ยว เอาปล่อย
เบรกลูกเบรก
โอ้ย
โอ้ ถ้าได้หอบหญ้าแล้วเดินไม่ทันเลย
รีบเนาะ ถึงรีบถึงที่รีบได้กิน
รีบไปนะใจเย็นเดี๋ยวก็ได้กิน ก็บอกแล้วไงบอกว่าวันหลังไม่ต้องให้เขาหอบมา
ถึงที่จะได้ ทำไม
ให้เขาลองเดินมาตัวเปล่าๆดูว่าเขาจะเดินเร็วไหม
เดินมันเดิน โอ้ย
ดูสินี่ หอบหญ้ามาเดินริ้วริ้วริ้วเลย
ไปทางนี้ไปทางนี้
วันนี้เขาไม่อยู่หรอก
ไม่อยู่ก็ไปทางนี้แหละเผื่อเขาเปลี่ยนใจเปลี่ยนย้าย ค่อยมาดูแลไว้อย่างดีแล้วไปสัมปทานไว้แล้ว เนาะทอง
ไหนสัมปทานอู
โอ้
สัมปทานไว้เรียบร้อยเลย
ทองปะ
โอ้ สะอาดสะอ้าน เรียบร้อยทองบอกว่าอย่างนี้เลยชอบ
เย็น
ดูดู ดู
กินไหมอ้อยน่ะ อ้าวอ้อยคือกิน นะทอง อ้อยคือกินว่ะ
เอา อ้อยอันนี้กับกล้วยอันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน
โอ้กล้วยมันนิ่มมันหวานเด้ อันนี้มันแข็งเด้
เอามันแข็งก็ช่าง
หรือชอบของแข็งๆบ่
ใช่ ดู พี่ธงบอกว่ากล้วยเล็บมือนางทองไม่เอาแต่กล้วยน้ำว้าเนี่ยได้อยู่ ไหลอาบเกมทุกวันเลย วันนี้เลือกกินและอดเด้อ ไหนดู พ่อใหญ่พุทธก็ใส่ปอกขาไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยค่ะมันนี้เรียบร้อย นั่นดูตัวไอ้นั่นกัดอีกแล้วนะ
ไหน ไปก่อน เดี๋ยว <coughs> พี่ทองสงสัยพี่ทองอยากหายตกมันเลยอยากกินกล้วยบอกให้กินแต่ของ อร่อยๆไม่หยุดตกมันสักทีไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลย จะเลือกกินนะครับ
คิดถึงสาวๆแล้ว
คิดถึงสาวๆแล้ว
คิดถึงเด็กๆแล้ว
ก็เลยว่ากินแต่สิ่งที่มันพอจะกินอะไรที่มันพอลดได้ก็จะลดนะครับ
ไม่เดี๋ยวยาอ่อนมาให้กินดูว่าจะลดหรือไม่ลด
กินยาอ่อนนี่กิน
เอาก็ยาอ่อนนั่นแหละไปโรงเรียนก็ได้กินยาอ่อน
นี่ก็ได้กินเหมือนกัน เนาะพี่ทอง
ไม่เจอเพื่อนๆอยากเจอเพื่อนอยากเจอเด็กๆแล้วทองโบกเนาะทอง
อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ดอกอันนี้จะหน่อยพูดปลอบใจตัวเองเด้อ <laughs> พูดปลอบใจตัวเองครับ <coughs> พี่ทองอยู่ตรงไหนมันต้องสะอาดนะครับผม เราต้องดูแลเรื่องความสะอาดให้เขา
เอาอยู่ตรงไหนก็สะอาดหมดทุกเชือกนั่นแหละ
ก็สะอาดอยู่สะอาดของเขากับสะอาดของเราก็คนละอย่างกันเนาะ
แบบไหนสะอาดคนละอย่าง
ไม่รู้เลยไปดูเอาเอง <laughs> ดูเอาเองดูเอาเอง แต่ของผมมันต้องสะอาดอย่างนี้ครับตรงไหนก็ต้องอย่างนี้ ใช่ไหมพี่ทอง ทองบอกอย่างนี้แหละ ชอบ
เนี่ย
ดู น้ำมันอาบขาแต่เช้ามืดเลย
ยืนกิ นแบบชิวๆไม่สนใจใครเลยใช่ไหม
โอ้มีของกินแล้วไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นไม่สนใจ ขอแค่มีของให้กิน เดี๋ยวเราจะลองดูตอนเย็นว่าให้กินกล้วยน้ำว้าดูว่าพี่ทองจะกินหรือเปล่านะครับ กล้วยเล็บมือนางไม่กินถ้ากินกล้วยน้ำว้าแสดงว่า กล้วยเล็บมือนางมันลูกเล็กมันไม่เต็มคำ
ไม่เต็มคำยังไงก็ให้ทีละหวีใหญ่ๆแล้ว
ที่ละหวีอยู่แต่ว่าลูกมันเล็ก
ลูกมันเล็ก
มันมีแต่เปลือกเยอะคือโพด
<laughs> สงสัยไม่ได้เคี้ยว
ก็เลยไม่ชอบ เลยไม่เอาดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่ซีนะครับผมสำห
เลือกกินอีกทงนะ
รับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงตกมันของพี่ทองเนาะเราก็ไม่มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเด็ดๆมาให้ชมสักเท่าไหร่ก็ รอติดตามตอนหายตกมันนะครับเดี๋ยวเราจะมีอาจจะมีอะไรดีๆสนุกสนุกพาพี่ทองไปเล่นให้ได้ดูช่วงนี้ตกมันก็เข้าเข้าออกออกในป่าอย่างนี้แหละครับผมยังไงก็
ถ่ายเดินเข้าเดินออกให้ดูใช่ไหม
ท นดูกันหน่อยนะครับผมช่วยเป็น
ดูแต่พี่ทองรูปหล่อๆอย่างนี้แหละค่ะ
ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ไม่มีไอเดียอะไรดีๆ
ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมคอยเป็นกำลังใจนะครับผม ก่อนจากกันก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับผมฝากทองคำไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับอ้อมอกนะครับผม เพื่อความอบอุ่นนะครับ อ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่ FC ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่ทองขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย
ครับ